คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโตเกียว รีเวนเจอร์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยคิดว่าเป็นซันสุนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับความโหดของเขาว่าพอจะเป็นซันสุได้ไหมที่ทำร้ายตัวของดาเคนนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปเริ่มในเนื้อหาคลิปกันได้เลยซึ่งตัวของซันสุเนี่ยเขามีชื่อเต็มๆของเขาเลยนะครับว่าฮารุจิโยะซันสุนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของซันสุเนี่ยในอดีตเนี่ยก็เป็นรองหัวหน้าหน่วยนะครับผมของหน่วยที่ห้าของแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับผมซึ่งโดยความที่ว่าตัวของซันสุเนี่ยเขาดื้อแล้วก็ก่อความวุ่นวายเยอะนะครับไมกี้เนี่ยก็เลยเอาตัวของซันสุเนี่ยไปฝากไว้กับมุโตนะครับผมหรือว่ายาสึฮิโร่มุโจนะครับผมก็เอาไปฝากไว้นะครับแล้วก็บอกว่าหน่วยอื่นเนี่ยรับมือไอ้เจ้าม้าพยศหรือว่าไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยไม่ไหวแล้วแต่ตัวของไมกี้เนี่ยคิดว่าตัวของซันสุเนี่ยน่าจะอยู่กับตัวของมุโตได้นะครับก็เลยให้มุโตเนี่ยคอยดูแลให้หน่อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมุโตก็มาดูแลนะครับแต่ก็อาจจะดูแลในรูปแบบที่รุนแรงไปนิดนึงนะครับผมจากในตอนที่สองร้อยหกนะครับเราจะเห็นว่าก็อาจจะมีลงไม้ลงมือกันบ้างนะครับผมตามภาษาคนดูแลเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของซันซูเนี่ยเขาก็จะยึดถือแล้วก็ยึดมั่นในตัวมุโตนะครับผมก็คือเชื่อใจในตัวมุโตแล้วกันนะครับและเขาเนี่ยก็ให้คำปฏิญาณกับมุโตไว้เลยนะครับว่าการปกป้องราชานั้นเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขานะครับมันก็เลยทำให้มุโตในเวลานั้นเนี่ยพอเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมตัวของซันสุเนี่ยถึงบุกไปโจมตีแก๊งโยซึยะนะครับเพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าไอ้แก๊งพวกนั้นเนี่ยมันลบคมหรือว่าลบหลู่แก๊งโตมันนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของซันสุเนี่ยต้องบุกไปโจมตีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตัวของซันสุเนี่ยเขาก็จะอยู่กับมุโตมาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็มีความกล้าหาญมากๆซึ่งก็ตีคู่กันมาเลยในหน่วยห้านะครับทำอะไรก็ทำด้วยกันรวมถึงตอนจับตัวทาเคมิจิด้วยและก็รวมถึงอินุอินะครับและก็โคโคโนเอะนั่นเองนะครับผมก็คือในตอนที่จะเกิดศึกกับแก๊งเทนจิกุนั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของซันสุเนี่ยเขาก็ติดตามตัวของมุโตเนี่ยจนถึงขั้นที่ว่าติดตามไปอยู่แก๊งเทนจิกุด้วยเลยนะครับผมพอหลังจากที่จบศึกจากแก๊งเทนจิกุแล้วนะครับตัวของมุโตเนี่ยเขาถูกจับเข้าสถานพินิจเยาวชนของโตเกียวใช่ไหมครับผมแล้วก็ผ่านไปครึ่งปีตัวของซันสุเนี่ยก็ยังมารับในตอนออกบ่อยนะครับผมแล้วก็ได้พาตัวของมุโตเนี่ยไปที่ท่าเรือและหลังจากนั้นก็ ทำลายตัวของมุโตโดยการฆ่าตัวของมุโตนั่นเองนะครับโดยการฟันนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยก็บอกกับมุโตว่าตัวของมุโตเนี่ยเป็นคนทรยศไมกี้นั่นเองนะครับผมและเขาก็เลยได้พูดกับมุโตไปทำนองแบบว่าเออมุโตเนี่ยจำได้ไหมสิ่งที่เขาพูดในตอนที่เล่นโชกินั่นเองนะครับผมและเขาเนี่ยก็เลยได้พูดไปว่าเขาเนี่ยรอเวลานี้มานานแล้วเวลาที่จะได้แก้แค้นคนทรยศไมกี้นะครับเพราะว่าเขาเคยบอกแล้วว่าการปกป้องไมกี้เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ตัวของมุโตเนี่ยดันมาทรยศไมกี้นะครับก็เลยต้องโดนเขาจัดการไปนั่นเองนะครับและสีหน้าแววตาเขาเนี่ยก็ดูโหดมากๆในตอนนั้นซึ่งตัวของซันสุเนี่ยเขาก็หายจากหน้าตาของมังงะไปยาวนานเลยนะครับจนมาโผล่อีกทีก็คือตอนที่เขาเนี่ยอยู่กับแก๊งบอนเทนนะครับผมตอนอยู่กับบอนเทนเนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็น number two รองจากตัวไมกี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีความโหดมากๆตรงที่ว่าเขาเนี่ยสามารถยิงคนได้เลยนะครับถ้าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนทรยศนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้จับคนมาสามคนใช่ไหมแล้วพอไมกี้สั่งเนี่ยเขาก็สามารถยิงได้ทันทีโดยที่ไม่ลังเลนะครับผมซึ่งมันก็จะอยู่ในตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะซึ่งเขาก็ยิงทิ้งแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมซึ่งนี่เนี่ยเขาก็โผล่มานะครับแค่ฉากนี้ฉากหนึ่งแล้วก็ไปโผล่อีกทีก็คือฉากที่เอาปืนจ่อหัวทาเคมิจิตอนทาเคมิจิเนี่ยไปหาไมกี้นะครับแต่ฉากนั้นเนี่ยไม่ได้มีการทำอะไรทาเคมิจิและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มาโผล่ในอดีตที่ตัวของทาเคมิจิกลับมาสิบปีก่อนนะครับผมซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยเปลี่ยนจากแก๊งโตมันกลายเป็นแก๊งคันโตมันจิไคนะครับและก็ตัวของซันสุเองเนี่ยก็อยู่ในแก๊งนี้ด้วยแต่ความโหดของเขาเนี่ยเรายังไม่เห็นอย่างชัดเจนในแก๊งนี้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตำแหน่งที่ชัดเจนของซันสุในแก๊งนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับแต่ถ้าดูคร่าวๆแล้วนะครับโดยความคิดส่วนตัวนะต้องบอกไว้ก่อนว่าผมคิดว่าตัวของซันสุเนี่ยก็น่าจะไม่พ้นรองจากไมกี้อยู่ดีนะครับรองหัวหน้าแก๊งอะไรทำนองนี้ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับว่าตัวของซันสุเนี่ยมีโอกาสที่จะทำดาเคนได้ไหมนะครับผมถ้าถามว่าถ้าต่อสู้กันตัวต่อตัวเนี่ยแพ้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวของดาเคนเองเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่าเขาก็แข็งแกร่งเนาะถ้าไม่มีอาวุธเนี่ยก็คืออาจจะสู้กับดาเคนยากถึงมีอาวุธแต่ถ้าอาวุธนั้นเป็นมีดเนี่ยก็ยังคงแบบว่ายากอยู่ดีนะครับเพราะว่าดาเคนเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆเราจะสังเกตได้จากตัวของมุโตนะครับตัวของมุโตเองเนี่ยซันสุเนี่ยก็น่าจะเอาไม่ไหวนะครับผมจึงต้องใช้มีดเนาะก็เลยทำให้ซันสุเนี่ยสามารถฆ่าตัวของมุโตได้มันก็มีโอกาสนะครับที่ตัวของซันสุเนี่ยจะใช้ปืนยิงดาเคนนะครับผมตามที่แฟนๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นมาในคลิปที่ตอนดาเคนโดนยิงแรกๆนั่นคือมังงะตอน สองร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นซันสุยิงนะครับผมและด้วยความโหดของซันสุที่สามารถฆ่ามุโตได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมีโอกาสที่ซันสุเนี่ยจะเป็นผู้ต้องสงสัยได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเขามีประสบการณ์การฆ่าคนมาแล้วและดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สะทกสะท้านกับการฆ่าคนเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยกล้าฆ่าดาเคนด้วยนะครับแล้วก็ไม่สะทกสะท้านอะไรนะครับเพราะว่าขนาดตัวของมุโตเนี่ยก็ฆ่ามาแล้วดาเคนเนี่ยจะไปเหลืออะไรนะครับแล้วก็บวกกับว่าในอนาคตเนี่ยในแก๊งบอลเทนเนี่ยตัวของซันสุเนี่ยเขาก็ชอบใช้ปืนมากนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์จุดเริ่มต้นเลยก็ได้ที่ทำให้ตัวของซันสุเนี่ยเริ่มใช้ปืนแล้วก็ชอบปืนนะครับเราจะสังเกตเห็นเลยว่าเขาเนี่ยจะถือปืนอยู่ตลอดนะครับในตอนที่เขาเนี่ยอยู่แก๊งบอลเทนนั่นเองนะครับผมและก็อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะทำให้ซันสุเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยในคลิปนี้เลยนะครับนั่นก็คือการเป็นรองหัวหน้าแล้วก็การเป็นที่ไว้วางใจของไมกี้นะครับผมเราจะดูได้จากนิสัยของซันสุเลยว่าเขาเนี่ยมีความคลั่งไคล้นะครับแล้วก็มีความที่ว่ายึดถือยึดมั่นแล้วก็ชื่นชอบในตัวไมกี้เป็นอย่างมากซึ่งมันก็จะเหมือนกับดาเคนที่เราได้แปลไปในตอนที่สองร้อยยี่สิบสองใช่ไหมที่เขาบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ชอบไมกี้มากๆเหมือนกันนะครับผมซึ่งมันก็มีความชอบที่ตรงกันแต่ดาเคนเนี่ยจะมีแต้มที่เป็นต่อตรงที่ว่าไมกี้เองเนี่ยก็ชอบดาเคนเช่นเดียวกันนะครับผมและก็บวกกับว่าตัวของดาเคนกับไมกี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่สมัยยังเด็กนะครับสมัยประถมเลยซึ่งก็มีความรักใคร่แล้วก็มีความเชื่อใจกันพอสมควรซึ่งถ้าซันสุเนี่ยจะเอาตรงนั้นมาจากดาเคนได้เนี่ยตัวของดาเคนต้องไม่มีบทอยู่ในโลกใบนี้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่ทำให้ตัวของซันสุเนี่ยเริ่มคิดที่จะฆ่าดาเคนนะครับผมเพราะว่าถ้าดาเคนเนี่ยมีบทบาทอยู่ในโลกใบนี้หรือว่ามีบทบาทอยู่ในโลกนักเลงต่อไปเนี่ยเขาอาจจะเกลี้ยกล่อมไมกี้ได้นะครับด้วยความสนิทสนมด้วยความเชื่อใจกันนะครับก็อาจจะทำให้ซันสุเนี่ยตกไปเป็นหมาหัวเน่าเหมือนตอนที่อยู่โตมันก็ได้ที่ตัวของไมกี้เนี่ยแทบจะไม่แยแสเลยนะครับแต่ตอนที่อยู่กับคันโตมันจิไคเนี่ยดูเหมือนว่าซันสุเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไมกี้เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความไว้วางใจพอประมาณเลยนะครับรวมถึงในตอนที่อยู่แก๊งบอลเทนด้วยซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าตัวของซันสุเนี่ยอาจจะอยากได้ในจุดตรงนี้มาก็เลยเริ่มที่อยากจะฆ่าดาเคนแล้วก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยแหละลอบทำร้ายดาเคนนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าซันสุเป็นผู้ต้องสงสัยเท่านั้นนะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนยิงดาเคนนะครับก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยคอมเมนต์มาในคลิปของมังงะโตเกียว รีเวนเจอร์ตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับว่าเขาเนี่ยมั่นใจกันเลยนะครับว่าจะต้องเป็นซันสุแน่นอนที่เป็นคนนะครับผมทำร้ายดาเคนนะครับหรือว่าเป็นคนยิงดาเคนนั่นเองเราก็เลยมารวบรวมความโหดนะครับของซันสุให้ดูว่า ความโหดระดับนี้เนี่ยพอที่จะทำอะไรดราเคนได้ไหมพอที่จะลงมือฆ่าดราเคนได้หรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ากดกันแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.